ซักแล้วไม่ต้องรีดไม่ยับไม่ยุ่ยี่เออเอาเสื้อสวยงามมากค่ะอ่ะ ต่อไปรัฐบาลไทยผู้ใดจะเอาเลขเอาเลขเด่นก่อนเนาะ ก็ให้เครดิตสมาชิกที่อยู่ในห้องก่อนนะให้เพิ่นไปจัดไปเฮ็ดไปหาลอตเตอรี่ก่อนส่วนเลขธูปเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เด้อ <laughs> มีเซอร์ไพรส์เมื่อวานนะครับ ทางหลวงพ่อมาเจิมป้ายให้ พอก้าวลงจากเก้าอี้บอกพี่น้องหูบอเกิดอีหยังขึ้น ไฟดับ ทั้งหมู่บ้าน อือ เบียกบอกไป นะแต่เลขธูปที่จุดทำพิธี เต็มเต็มจะจะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อ นะอาจารย์ก็เลยโทรประสานงานทางการไฟฟ้าไปอยู่ประมาณ สามชั่วโมงถึงมา มันเปียกแห้ง นะครับ ผู้ใดอยากเห็นก็ว่ากันอันนี้ อ่า ทีมชุดละเท่าไหร่ทีมคือหรือครีมเนาะความว่าเข้าใจ หมายความว่าเซรั่มและ ครีมกันแดดอย่างนี้แม่นบ่หรือว่าเฉพาะตัวเต็ม นะ อืม เล่นเจ็ดเก้ากับแปดเก้าเสียดายค่ะเอาแปดเก้ามันก็ได้เงินตัวรัฐบาลเนี่ย เลขทะเบียนรถของอาจารย์ เมื่อกี้เนาะไปทำบุญก่อนจะมาทำบุญบ้านแม้ตรงวันพระ วันพระเมื่อกี้น่าจะเป็นวันที่ห้า เพราะอาจารย์ ทำบุญขึ้นวันที่หกที่เจ็ดเนาะ งูพี่น้องงูมันวิ่งเหมือนเดิมครั้งที่แล้วมันวิ่งจากขวามาซ้าย งวดนี้มันวิ่งจากซ้ายมาขวา มันเธอออกทะเบียนรถอีกบอก ใครจำทะเบียนรถ <laughs> อาจารย์ได้เนาะเนาะ นะ นะครับอ่างวดที่แล้วแม่ ผู้ใดจำได้เนี่ยเนาะ พิมพ์มาเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเดี๋ยวเอาผู้ดาคมนะครับหกเจ็ด อย่าลอง ไปหาซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเด้อพี่น้อง หาจับเอา มันออกป้ายบริษัทของอาจารย์ก็สี่สองแปดเก้า เออ ก็มาเต็มเต็มคือกันตรงกับทะเบียนรถอ่ะ นี่เห็นไหมพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหมสี่สองแปดเก้า ติดที่ที่อยากเห็นอ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ อืม อันนี้คือบริเวณด้านหน้า นะครับไปบริษัทเห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา